ว่าน้ำกันพี่น้อง อาทิตย์ขึ้นสดใสในสยาม วิวบางนาเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวโคเกียมวันนี้คนรักลา ยืนทั้งพามันเบิดแหงลาวัน มีไม่ก้อยบ่สมรอครองทาง คำสัญญาบ่มีความหมายจังน้อยไปว่าสิหาว่าเป็นสีบ่ลงหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยว่าเป็นเล ยืนคอยท่าวิวหิมพาสวยขึ้นมาเด่นเห็นเลี้ยวกว่าดาวมันเจ้าอยู่ใจนั่นของไปที่ไม่คงแก่เดินมาเป็นวันกันเดินมาคนมาซาน้ำตาย่อยลังคิดว่าหักลูกมาส่งน้องหากแพง ตะวันแดงโบราณวันไป ผาแต้มสดใส มอบไป น้ำตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้มาพายถ้าดูว่าเป็นทาง ใจว่ามันอย่างเดือนสีแต้มผาเป็นไฟกับ ง่ายแน่นอนใจชาย หมดความหมายคือมองถึงแสงความหวังหมดแหงมันลอยคอยทางใจ ว่าเป็นสีสังพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันบุญเปลี่ยนไป บางยุงลายลายน้ำตาไหลลงยาว ลมหนาวตำหัวใจ ลมหนาวตำหัวใจความคิดถึงเห็นอายบ่อยู่น้ำหัวมันปวดเจ้าเจ้าพอเขาใส่กัน กะไหลลงหูถ่ายลงหูเซลที่บ้านฟังหายใจดำทั้งทำลงได้ โอ้ย บ้าบาใจเจ็บหลายเด้อเด้อ ขอบคุณค่ะ โอเคไอโอเค อยากไปครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้านหลังว่าจังไหนเนาะ ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ อาคือว่าฮ้อนกับว่าเย็นซะด้วย มวนอยู่บ่มวนอยู่บ่ โอเคใครก็ได้ยินว่าบอจะดอกนะพ่อ น้องระยานจะว่าบอเพิ่นสิว่า
ไปเติมไปเติมเครื่องดื่มช้างเอาแก้วเก่าไปเวียนเลยนะครับแก้วเราหมดแล้วเออ
เอาอีกดิเอาอีกจังไหน มันสิเบิดเวลาแล้วเดี๋ยวสิให้พระเอกนางเอกเขาออกมาเตยบัวได้อยากเบิ่งนางเอกอยากเบิ่งตลกเตียนนี่ฮะ
อยากเบิ้งเกบิวแต่
อยากเบิ่งเก๋ผิวอ่ะ
ยางใช้จะบาดดูบิวยางอะไรมันคือเกดูลูก
ผมยังคือเก๋บ่ครับพ่อครับ
เอาละละเอาละละ
คันอยากเบิ่งเก๋ผิวต้องนั่งไปอีกอีสานลำเพิ่น
วันนี้ใช่ไหม
เก๋ผิวสิไปอีสานลำเพิ่นนะครับพ่อครับ
แม่นสิครับ
แม่นครับผมครับ
โอ้ยมันจะขับกับกูจิจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความหักความแพงบ่มีพี่น้องเบิ่งบ่มีพี่น้องแย่งไม่มีบิววันนี้ครับ
พ่อจ๋า ให้ขอบคุณอันบ้าน เอ บี นะเด้อพี่น้องบ้าน
ครับ
เอ บี ขอบคุณค่ะมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ
เจ้าของเงินรางวัลทุกบาททุกสตางค์ครับ
ค่ะขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเจ้าของเงินรางวัลทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณได้หลายบ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องพาไปโตนผู้คือเก่าหันลาพ่อ
ตัวอีก
โตนี่ ฮะไปโตนต่ออีสานลำเพิ่น
เอาทีมงานพระเอกนางเอกเปลี่ยนกากกับน้องบิวจิตรชริยา
ค่ะ พ่อใส่สุนนี่เตยน้ำมูได้พ่อ
นี่หมดทางงาน
พ่อไปเลยยังบ่จะอยู่นี่
ไปโทษโทษที่
ใส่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 ผู้ใดมาเป็นเกย์ใส่มันก็ได้เกย์อยู่ใส่
ผมเป็น
ผมครับผมบิวอะ
ผมเป็นเกย์ครับ
พอไงผิดเอ้ยหลังเวทีบางหนึ่งงูเหลี่ยมโตซ้ำพี่
ไป
เอาอีหลีหางเคียงแลนจับ แยกจังสีกันอีหลี
ผมเป็นเกย์ครับ
ไปไปบอกบิวไปจับ
ข้าตาเป็นเกย์มึงไปหายี่ห้อหัวแดงคุณ
ผมเป็นเกย์ครับ
ไปแน่ไปแน่
มาแน่
ใช้เป็นเจ
ผม
เช็คไม่มาดู
โอ้ยจะมาเป็นเกย์ถึงกูเสียวนี่ฮะ หาทั้งทอง
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณทุกท่านใจต่อที่สารเพลินเนาะลูกบิวเนาะเอาต่อที่สารเพลินของลูกบิวแต่ที่การประทบเรายังอยู่ที่นี่ครับกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เสียงไหลมา
ก็ว่าเสียงไหลพอมันเสียงออกทางหลวง
บอ
ทางหลวงยังวะนี่
บอบอบอเดี๋ยว
ตามภาษาโจรผู้ซื่อ
เดี๋ยวบิวบิวว่าจะเสียพ่อพ่อถ้าไปเตยลองก้อนหนูว่ามันเสียงไหลแค่บิวว่า เอาไปครับอาจารย์ถ้าไม่เสียเวลาจวดต่อครับ ให้มีความสุขในค่ำคืนนี้ครับเครื่องดื่มช้างช้างเติมเต็มกับคำว่าเพื่อน